สวัสดีครับผม DRT Gamer ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ศึกชิงปราสาทนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มเพชร ให้ดู ก็มีอยู่ 5 ID นะครับ มี ID ละ 1,000 เพชร ไม่ใช่ดิ มี ID ละ1,000กว่าเพชรนะ บาง ID ก็ 1,500 1,600 เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจาก ID นี้กันก่อนเลย จัดไปเลยนะครับ โอ้โห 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 ID แรกนี่โคตรเกลือเลยนะ ID ที่2ก็มีอยู่ 1,500 เพชรนะครับ ก็ไปสุ่มกันเลย มา มันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มันไม่มาเลย โอ้ โอ้ ID ที่3 1,600 ไปสุ่มกันเลยดีกว่าไป แทบอยากจะร้องไห้ มันเป็นที่ช่วงเวลาจริงๆโอ้โห เรียบร้อย เราเข้ามาอยู่ใน ID ที่4กันแล้ว เกลือทั้งนั้นเลย <laughs> จัดกันเลยดีกว่าไป ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ก็มาถึง ID สุดท้ายกันแล้วนะ 1,500 เพชร จัดกันเลยดีกว่า มาโอ้โห มันต้องโอ้โห โอ้โห โอ้โห ได้ไงวันนี้ โอ้ ก็ ไม่เกลือนะครับผมว่า <laughs> โอ้ย โคตรเจ๋ง เหลืออีก600อีก600โอ้ยไอ้นี่ไม่พอ ย่อยอะไรทิ้งดีวะ ตัวนี้แล้วกันเนาะ ไม่มีประโยชน์ สงสัยจะหมดแล้วจริงๆ สงสัยจะหมดแล้วจริงๆ <laughs> โอ้หมดแล้วนะครับ ก็ ไม่เกลือเลยนะ ถือว่า คุ้มอยู่ <laughs> ได้ตัวนี้มา สุดยอด ไม่คิดว่าจะได้ <laughs> ก็ ใครคอมเมนต์มาว่าอยากได้ ID ไหนเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้นี้ผมก็แจกนะครับ คอมเมนต์มาว่าอยากได้เพราะอะไร
Okay.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง แล้วผมก็มี stream เกมด้วยนะ ก็ stream หลายเกมเลยอะ Free Fire เอา RoV ไม่ได้ stream นะ <laughs> Free Fire PUBG อะไรเงี้ย ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ เข้ามาแบกผมได้ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ใครอยากดูผมสุ่มเกลือๆอีกก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมเลยนะครับ คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ
Okay.
วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ